นะโมตัสสะภะคะวะโต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
อันนี้คือของหลวงปู่สวงเขียนเลยบ่ครับ
แม่นครับลายมือของแท้เลยครับ
ลายมือเลย
ครับ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
ตอนนี้เพิ่นยกขึ้นให้เป็นสองชั้น ข้างล่างก็เป็นที่ทำการทำงานข้างบนก็เป็นพิพิธภัณฑ์หลวงปู่
ครับ โอ้ยลังข้างกับพิตาออกเลขเนาะนี่เนาะคือเก่าแท้
หลังข้างโบราณ
ฮะโบราณเลยบ่นี่
สมัยก่อนก็โรงเรียนคุณครูเพิ่นก็สิให้ตีละครั้งแบบนี้ตัว
แม่เอ้ย
ครับก่อนที่ขึ้นเรียนก่อนที่เลิกเรียนเพิ่นก็สิตี
อ๋อ ต้องตีจักเทื่อครับคู่นี่
ครูก็สิเลิกเรียนเพิ่นก็สิตีสามเทื่อสิขึ้นเรียนเพิ่นก็สิตีสามเทื่อบ่แม่น
แม่นครับ
ฉันตีจากเทื่อ
ถ้าฉัน
แล้วแต่หิวบ่
อ๋อสารนี่ตีเล็งๆเนี่ย
เล็งๆเลยเข่ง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 สิเลยบ่
ขึ้นไปในตี
ตีได้บ่นี่ครับ
ตีครับตีอธิษฐาน
เดี๋ยวขอหลวงปู่เด้อมาจากสุรินทร์เด้อนี่เด้อตีเดียว
มาจากไส
มาจากสุรินทร์มาจากสุรินทร์
หลวงปู่ให้รับรู้เลย
อ๋อ Khon Surin TV พามาสถานที่หลวงปู่วัดหลวงปู่สวง
เป็นรูปจริงทั้งหมด
ไหน
นี่บ่
เป็นรูปจริงทั้งหมด
ทั้งหมดเลย
ภาพถ่ายจริงทั้งหมดเลย
จริงทั้งหมดเลยนี่บ่ได้ตัดต่อเลย
ครับ
ของแท้ของแท้
ของแท้ทั้งหมดครับ
ของแท้อยู่หมองนี้
ตัดแปลง
เพิ่มแต่ง
ภาพจริงนะคะ
ครับภาพจริง ลูกหลานไปขอโชคขอลาภขอหวยขอเลขกันล่ะ
อ๋อ
หลวงปู่ก็สิเขียนให้เป็นแบบนี้ให้ไป
เขียนลายมือเพิ่นนี่เป็นรูปคนตัวนี้เอ้า
อันนั้น
บ่อยากเว้าบ่อยากเว้า
รูปนั้นอยู่เฮือน
บ่อยากเว้าบ่อยากเว้าฮะ
ประตูบ้าน
เป็นหยัง
อยู่ในประตูเฮือนยายแหนบในห้องยายแหนบ
รูปแบบนี้บ่ครับ
ครับรูปแบบนี้
นี่
ต้นหนังสือนี่มีรอบห้อง
อันนี้คือของหลวงปู่สวงเขียนเลยบ่ครับ
แมนครับลายมือของแท้เลยครับ
ลายมือเลยผมเห็นนี่หยังน้อนี่น้อนี่
เห็นหยังกับเบิ้ง
นี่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 
มัน
เห็นนี่ยังก็เบิ่งเอาค่ะ
เบิ่งเอาเบิ่งเอา
เป็นเลขเป็นสิบเป็นหยังครับ
อันนี้กับเพิ่นส่วนมากเพิ่นสิเขียนแบบนี้ส่วนหลาย
เบิ่งเอาเบิ่งเอา
100 1,000อย่างส่วนมากเพิ่นสิเขียน อันนี้แปลบ่ออกเด้อแปลบ่ออกเลยตัวนี้อาจสิ10รอบหรือว่า10หยังบ่ฮู้สิพัน10รอบพันรอบหยังพวกนี้นะ
ครับตัวนี้คือเหรียญเพิ่นบ่รุ่น
แม่นแม่นมีทุกรุ่นอยู่นี่
โอ้มีทุกรุ่น
ครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่สวง วัดขยูงจะมีทุกรุ่นหลายรุ่น
ส่วนหลายก็เป็นของแท้เลยล่ะเนาะนี่เนาะ
ครับของอยู่วัดนี่เลยของเฮ็ดอยู่วัดนี่สร้างอยู่วัดนี่ครับ วัดขยุงนี่
ครับ
สร้างอยู่วัดขยุงแต่ว่ามี รุ่นหนึ่งอ่ะคือสิบ่เห็นมี รุ่น2540เป็นเนื้อว่าน มีสิบ่ถึง100เพราะว่า ผมเป็นคน ให้เขาบูชาเบิดเพราะว่ารุ่น2540เป็นเนื้อว่าน นี่มีเกศาหลวงปู่อยู่ในหันนำ
มีเกศาหลวงปู่
เดี๋ยวนี้ ราคา เขาบูชานี่ บ่ต่ำกว่า หมื่น 20,000ขึ้นไปนะ
ครับ
แต่ว่ามันหาบ่ได้บ่มี
บ่มีแล้ว
บ่มีแล้วผม แต่ก่อนผมก็บ่ฮู้ว่า อันนี้หินเพิ่นเอามาถวายวัดเพิ่นว่าหินกลายเป็นเหล็ก
หินกลายเป็นเหล็ก
ครับเพิ่นเอามาถวายวัดจัก หลวงพี่อนิศักดิ์เป็น
ครับ
รับมาจักว่าเป็นของไผมันก็
ครับ
เดินไปเรื่อย
ตัวนี้อิหยังนี่สบงเพิ่นบ่ของใส่ของสอย
แม่น เขาเอามาถวายหลวงปู่หรือว่าหลวงปู่เคยใส่เคยซอย
ครับ
พอเขาเปิดการท่องเที่ยวเขาก็เอามาถวายวัด ถวายเป็นอนุสรณ์หรือว่าเก็บไว้เป็นของที่ระลึกเป็นของ เป็นพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่สวงวัดสันเถาะ
ครับ
นี่เป็นเครื่อง สวยไล่คงไล่ข้ามอย่างพวกนี้
อ๋อครับ
เพิ่นก็เอามาถวาย
อ๋อครับ ทางนี้เด้ครับนี่
ทั้งนี้ก็เป็นบาท
เอ้าของ
เป็นบาทที่หลวงปู่เคยใส่
ครับ
เคยใส่ใส่ ข้าวใส่หยัง นั่นคือบาทของแท้ของหลวงปู่นี่แม่นหมด
ของแท้เลยบอก
ของแท้เลยนี่ นี่คนที่เขาได้ไปเขาก็ตัดเอาไปเฮ็ดวัตถุมงคล ก็มันแหว่งมานี่ เขาก็พอเขาได้แล้วเขาก็เอามาถวายไว้ในตู้พิพิธภัณฑ์
อันนี้หมอนคู่บ่ค่ะ
อันนี้หมอนที่นั่งประจำอยู่ในรถการ หมอนใบนี้ห้องนั่งอยู่ในศาลาอยู่ในดิน เอาหมอนใบนี้ห้องนั่งประจำ เป็นหยังจังเอาหมอนห้องนั่งหลวงปู่องค์ผอมๆถ้าบ่มีแนวห้องนั่งก็นั่งยากสิเจ็บก้นสินะแม่น แล้วก็เป็นจีวรผืนนี้นี่ผืนนี้ ที่หลวงปู่ให้กับผมมา ให้กับผมผมก็เอามาถวายไว้เป็นพิพิธภัณฑ์
ครับ
ก็แบ่งไว้ให้ลูกให้หลานแน่แต่เหลือก็เอามาเก็บไว้ที่นี่ นี่เป็น
หลวงพ่อ
ประคตนี่ก็หลวงปู่ให้
ขาดที่แหวงๆไปเลย
ประคตนี่ก็หลวงปู่ให้กับผม แต่ว่าผ้าขาวนี่เพิ่นให้กับยาย ยายอยู่บ้าน
ก็เลยเอามาไว้นี่
เอามาไว้นี่ทั้งหมดครับ
ให้เป็นลิขภัณฑ์ให้ลูกหลานได้เบิ่ง
แม่น ก็ต่อมาก็เป็นแถวเพิ่นนี่เป็นฟันของหลวงปู่จัก
ของแท้เลยบอก
ยังอยู่อยู่บ่
ของแท้นี่
แขว
แถวของหลวงปู่
อ๋อแขวหลวงปู่ยังอยู่
นั่นล่ะ
อยู่เหลือแค่นี้เอง
ครับ
ฟันหลวง
ไอ้ยังอันนวดนี่เด้
ก็สิเป็นหนวดเป็น อันนี้มันผมบ่ได้เอามา ผมก็บ่ใคร่ฮู้นะ ถ้าเป็นของผม ผมก็สิชี้แจงให้ฮู้
ฟันหลวงปู่
เชือกวาว
เชือกวาว ต่อมาก็เป็นน้ำตาเทียน น้ำตาเทียน อันนี้อยู่ในตลับสีขาวนี่คือเกศาหลวงปู่ หรือว่าเส้นผมหลวงปู่ ที่ผมได้
ครับ
เส้นผมนี่ พรรษาหนึ่งหลวงปู่บ่ได้ปลงผม พรรษาหนึ่ง พอครบพรรษาหนึ่ง มื้อสิออกพรรษา ผมก็แต่งขันห้าขันแปดไปขอหลวงปู่
ครับ
ก็มีครูประโยชน์กับผม แล้วก็แม่ตุ๋ย นี่ล่ะ ไปหลายคนอยู่ แต่พวกนั้นจำบ่ได้ จำได้แค่นี้นะ
ครับ
ปลงผมมื้อออกพรรษา ก็ได้มาก็แบ่งกัน แบ่งกันก็ผมก็ได้มาแน่ แม่ตุ๋ยก็ได้แน่ ผู้เพิ่นปลงผมคือครูประโยชน์ ก็ได้
อันนี้เด้อครับนี่ สบง
สบงนี่เป็นหางวาวหลวงปู่เด้
โอ้ เอามาจากหางวาวหลวงปู่
นี่หางวาวของแท้ของหลวงปู่
อ๋อ หางวาว
หางเป็นหางวาว หางวาว ย้อยวาวน่ะ
ครับ ครับ
ไหม้จนทะลุลงไปนี่ แผ่นนี้เอามาปะไว้ ย่านเฮาย่างตก สิเปลี่ยนแผ่นใหม่ก็บ่อยากเปลี่ยน อยากให้มีร่องรอยประวัติตำนานของหลวงปู่นะ ก็เลยให้มันอยู่จังซี่ แต่ว่าเอาแผ่นอื่นมาปะ ครับ พอคนย่างบ่ตกนะ
ครับ
นี่ล่ะ เพิ่นก่อไฟ ให้ก่อไฟแล้วเพิ่นก็นอนอยู่ข้างนั่นล่ะ นอนปูเสื่อปูสาดนอนอยู่หั่น เพิ่นก็ว่าสาดหมอนมันคัน จังว่านอนบ่หลับ เอาไปอยู่โต๊ะอาจารย์โต๊ะ เพิ่นก็พออาจารย์ก็เอาโยนมาทางนี้เลยนี่ นี่โยนมาทางนี้
โยนมาทางพี่
นี่โยน
ไหม้ทางพี่
โยนมาก็ให้จุดเลย จุดก็ไหม้นี่แหละ บ่มีหยังรอง ไหม้
ครับ
ที่เห็นร่องรอยดำๆนี่แม่นหม่องจุดที่นอนของหลวงปู่ ก็อยู่ เป็นแม่ค้าอยู่ในตลาด อยู่ในภูขันนี่แหละ
แม่ชีกุล
แม่ชีกุล คนต่อมาก็แม่อ้อย
แม่อ้อย
อยู่ไสแม่
แม่อ้อยนี่คนบ้านโพธิ์ทอง
อ๋อ
โพธิ์ทองนี่ไกลๆ
อ๋อ
ครับ แล้วก็
เป็น
เด็กน้อยดิ
เด็กน้อยก็เป็นหลานน่ะ แม่นั่นน่ะ แม่อ้อยอ่ะ เป็นหลานเพิ่น เป็นหลานน่าสิเป็นลูกครูประโยชน์หรือหยังซี่ล่ะ
ครับ
แม่อ้อยนี่เป็นคนแต่ง ส่วนมากสิเป็นแต่งขันห้าขันแปด เฮ็ดเป็นบายศรีนะ เนี่ย ฝีมือบายศรี
ฝีมือบายศรีแม่อ้อย
แม่น
อยู่ไหมแม่อ้อย
อยู่ อยู่
อยู่ไสครับ
อยู่บ้านธาตุ
แม่อ้อยบ้านธาตุ
อ๋อ บ้านโพธิ์ทอง บ้านโพธิ์ทอง แต่แม่ตุ๋ยนี่อยู่บ้านธาตุ แม่ตุ๋ยน่ะ
แม่ตุ๋ยเสือลายบ่
แม่น ที่ว่าไปปลงผมหลวงปู่นำกัน ที่ได้เส้นผมหลวงปู่นำกัน
ยังอยู่บ่
ยังอยู่
เส้นผมยังอยู่บ่
เอา บ่ฮู้คือกัน ต่อมาก็เป็นแม่เปรม แม่เปรมคนบ้านกระโพ
ยังอยู่บ่
เสียแล้ว เสียแล้ว
แม่เปรมเสียแล้ว
นั่นก็เป็นหลาน หลานก็สิเป็นหลานแม่ตุ้ยนี่นะ
ครับ
เป็นหลานแม่ตุ้ย ตอนนี้รู้สึกว่าสิเป็นคุณหมอแล้วมั้งคนนี้
ไหน
เนี่ย คนนั่งตักแม่เปรมนี่
คุณหมอหลาน
แต่ก่อนเพิ่นก็ยังน้อยๆ เพิ่นก็มาหา มากับยายเพิ่นนะ
ครับ
ตอนนี้อายุ 20 กว่าแล้ว สิ 30 แล้วมั้ง
อ๋อ หม่องนี้เลยบ่ครับ
หลวงปู่สิเอามีดบาก มีดบากข้างนี้
อ๋อ นี่ รอยบาก
รอยมีดฟันข้างนี้ ฟันข้างนี้ ฟันรอบเสร็จก็ไปฟันต้นพุ้นอีก บากต้นพุ้นอีก เสร็จแล้วก็ผูกเปลนอนเป็นบางครั้งเพิ่นก็สินอนในเปล บางครั้งก็สินอนในเปล บางครั้งก็สินอนในพื้นจังซี้นะ ก็ผูกเปล พันเพราะอิหยัง พันว่าบ่ให้เชือกเปลมันหลุดลง เวลาผูกเวลานอน บ่ให้เชือกเปลมันหลุดลงมานะ
ครับ
ให้เป็นบักไว้ นี่แหละ
ตัวนี้อีหยังนี่
เป็นตำนานของหลวงปู่
เสาผูกเปลหลวงปู่สวง
นั่นแหละ
เขาเอิ้นภาษาเขมรบ่
สรูล
ผมก็บอก
สรูลแปลว่าสบาย
เออ สรูลอหยัง สรูล
สรูล
สรูลหมายถึงสบายนั่นแหละ
สบาย อ๋อ สรูล สรูล
สรูล
อ้าว นี่หม่องเฮ็ดนาเพิ่นตัวนี้
หม่องเฮ็ดนานี่ ภาพนี่ ภาพนี่อยู่บ้านยายแหนบเด้ อยู่นายายแหนบ
อ๋อ
ไปดำนาอยู่นายายแหนบ บ้านจะบก
บ้านจะบก
แม่น บ้านจะบกน้อย นี่คืออยู่ในดินกินในทราย เทวดาเล่นดิน ว่านี่ องค์นี้เทวดาเล่นดิน
ภาพนี่เนาะ
ภาพที่ต้นมะพร้าวเราเนี่ย ต้นนั้น
เทวดาเล่นดินนี่ ไอ้เหรียญหนึ่งเนี่ย 15,000 เขาเคยให้ผม คนสมุทรปราการให้ผม 15,000 ผม โอ้ย ผมมีอันเดียว มีเหรียญเดียว
ตอนนี้
ให้บ่ได้ดอก
ยังอยู่บ่ลุง
ยังอยู่
ยังอยู่
อันเทวดาเล่นดินกับรุ่นที่ว่ามีบ่ถึง 100 น่ะ ยังอยู่อย่างละเหรียญ
ได้กับมือหลวงปู่เลยตอนนั้น
ก็แบบได้อยู่วัดเฮานี่ล่ะ ครับ ได้อยู่วัดเฮา ที่เหรียญที่หลวงปู่ให้กับมือน่ะ ให้ลูกหลานไปเบิดแล้ว
หมดแล้ว
ผมไปขุดดินอยู่วัดบ้านสะแกล่ะ ขุดดิน ขุดไปเรื่อยๆ หลวงปู่ก็ย่างมา ตอดมา เพิ่นก็เอามายื่นให้ เฮ้ย เอาเหรียญเพิ่นให้นะ เพิ่นสงสัยเพิ่นสิให้ว่าให้เป็นค่าแรงที่ขุดดินขุดหยังนั่นล่ะ
ครับ
นั่นแหละ ผมก็ให้ลูกสาวคนที่อยู่เมืองนอก เคยเสีย เพิ่นเคยหนี ลูกมันเฮ็ดผิดนะ เฮ็ดผิดทำนองคองธรรม เพิ่นก็เอาไว้หลังตู้เย็นห้องเช่าเพิ่นนะ อยู่ในขัน อยู่ในขันดอกไม้เพิ่นนะ
ครับ
อยู่ๆก็หายไป บัดเพิ่นย้ายห้องสิย้ายไปบ่อนอื่น ไปเบิ่งเห็นอยู่คือเก่า อันนี้ก็เอาไปเลี่ยมทอง เขาก็ลักเอาไป โอ้ แม่งเสียดายเลย
ครับ ถ้ามาไหว้เพิ่นต้องจั่งใดเกาะ ต้องเฮ็ดจั่งใดเกาะครับ เอา
มาไหว้ก็ต้องรับขันห้าขันแปด
แล้วขันห้าขันแปด ถ้ามากราบตรงนี้ต้องเอาดินใส่หัวติครับ
แล้วแต่
ผู้ใดขึ้นมา
เฮาสิเอาดินใส่หัว หรือว่าเฮาสิบูชา เอาดินหลวงปู่นี่ไป เฮาสิยกเฮือนยกซาน ยกเสาเอกเสาโทนี่ เอาดินที่หลวงปู่นี่
มาขอดินจากหลวงปู่ไปหน่อยหนึ่ง
มาขอมาบูชาดินจากหลวงปู่สามก้อน พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์สินะ เฮาก็เอาไปเพื่อลูกหลานเฮายกเฮือนยกซานหยัง เฮาก็เอาไปใส่หลุมเสาเอกเสาโทสินะ ให้เป็นสิริมงคลแก่บ้านแก่เฮือนเฮา
ครับ ครับ
นี่คือดินอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ที่เคยเหยียบเคยย่ำเคยนั่งอยู่ บ่แม่นดินเอามาจากท่งไฮ่ท่งนา ดินเอามาจากรอยพระบาท บ่ได้ดินเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา คนเหยียบคนย่ำบ่มี บ่แม่น ครับ นี่ดินนี่อยู่ในห้วย อยู่ห้วยขะยูงเฮานี่ล่ะ
อ๋อ
ห้วยใกล้ๆวัดนี่ล่ะ แต่ว่ารอยพระบาทเอาขึ้นมาบ่ได้ เป็นหินก้อนใหญ่
ครับ
เอามาเขียนเป็นที่ระลึกนะ เป็นคำขอพรจังซี้นะ ขอพรจากหลวงปู่ เป็นใบโพธิ์อันศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงปู่เคยพักพาอาศัยอยู่ใต้ต้นโพธิ์ต้นนี้นะ
โอ้ ไปหยิบไปขอมาจากทางใต้แม่นบ่
เพิ่นก็ ไอ้นักท่องเที่ยวมาเพิ่นก็สิเอามา
มันหยิบ
เอามาเขียน เขียนเสร็จเพิ่นก็สิเอาติดคำอธิษฐานไว้นี่ อธิษฐานว่าจั่งใด ให้หายโรคหายภัย หายเจ็บหายไข้ หรือว่าเฮาสิขอโชคขอลาภ หรือว่าเฮาสิ
เพิ่นก็ อ๋อ ขอให้ Khon Surin TV
นั่นล่ะ
รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ให้ FC สุขภาพแข็งแรง อ๋อ จังซี่บ่
นั่นล่ะ แล้วแต่เฮาคิดได้นะ
อ๋อ ครับ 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 ครับ
แล้วแต่เฮาสิอธิษฐานว่า เฮาก็เขียนใส่ใบโพธิ์แล้วเฮาก็เอามาติดไว้
อ๋อ อ่ะ อธิษฐานให้แล้วเด้อ FC เด้อ นี่เด้อ เขียนให้แล้ว
ตาปัน
เอา หลวงปู่เป็นคนตั้งให้เลยบ่นี่
ครับ
ชื่อว่า
แต่ก่อนชื่อหยัง
ตาปัน
ตาปัน
ปกติเขาสิเอิ้นลุงเตี้ย
ลุงเตี้ย
ลุงเตี้ย
แต่ชื่อจริงอะชื่อสมจิต
สมจิต
อ๋อ
แต่หลวงปู่เนี่ยเอิ้นตาปัน
ตาปัน
ตาปัน
ผมก็ให้ทีแรกหลวงปู่เอิ้น ผมก็งงเลย งวกหาไผเนาะชื่อตาปัน ผมก็แนมไปแนมมา บ่เห็นผู้ใดกระดุกกระดิก ผมแนมไปหาหลวงปู่ หลวงปู่ซี้มาหาผม
อ๋อ
เกิดน่ะตาปัน
ตาปัน
โมสิบาย
อ๋อ ตาปัน
เอิ้นขึ้นไปกินข้าว นั่งกินข้าวนำอยู่กระท่อมสูงนั่นล่ะ
อ๋อ
ผมก็เลยจำได้เท่าซุมื้อ หลวงปู่ตั้งชื่อให้ผมใหม่ตัวนี่ ตาปัน
ตาปัน
ตาปัน ตาปัน
อ่ะ ขอบคุณ ขอบคุณหลาย
มีอะไรจะฝากไหม
ฮะ
ฝากลูกหลาน ลูกศิษย์ลูกหาที่ชมอยู่
ขอให้
ให้ฝาก
สุขภาพแข็งแรงก็ว่าไปเนาะ
เออ ลูกหลานที่ทั่วประเทศไทยเฮาเนาะ
ครับ
ที่ติดตามเรื่องราวประวัติตำนานของหลวงปู่สวง
ครับ
ขอให้อยู่ดีมีสุขทุกคน มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา คิดเงินก็ให้ได้เงินหลายๆ คิดทองก็ให้ทองไหลมา ให้มีเงินไหลนอง ให้มีทองไหลมา ให้อยู่ดีมีสุข ให้มีความสุขความเจริญตลอดปีตลอดไปทุกคนทุกท่าน สา
สา ธุ รวย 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 นะครับคุณผู้ชมนะครับ สำหรับตัวเลขเนาะที่คุณผู้ชมนะครับ ที่ผมพามาดูนะครับ ผมไปสะดุดตัวเลขตัวหนึ่งนะครับ ที่ลุงปันเนาะ ลุงปันแกบอกนะครับว่าเลขที่หลวงปู่เขียนไว้ให้ แล้วก็วาดเป็นรูปการ์ตูนนะครับ นี่คือที่เลขที่ผมสะดุดตาอีกเลขหนึ่งนะครับ ที่ขึ้นมาที่บ้านขะยูง บ้านขะยูงนะครับ เป็นสถานที่หรือว่าเป็นวัดที่หลวงปู่สวงมาปฏิบัติอยู่ที่นี่ มาจำพรรษาอยู่ที่นี่นะครับ นี่เลยเด้อ เลข แล้วก็รูปนี้เป็นรูปที่หลวงปู่วาดไว้นะครับ หลวงปู่เขียนไว้เป็นอย่างแบบนี้นะครับ FC นะครับ คุณผู้ชมนะครับ ก็เอาสำหรับเป็นตัวเลขทิ้งท้ายสำหรับงวดนี้ก็แล้วกันเนาะ เป็นเลขปริศนา เป็นเลขมงคลนะครับ ที่ผมเดินทางมาวัดห้วยขะยูงแห่งนี้นะครับ นี่เด้อ เลข 97 เด้อพี่น้อง 97 เด้อ
แต่ตอนนี้เพิ่นปลูกต้นโพธิ์ แต่ช่วงนั้นมันเป็นต้นจามจุรีใหญ่นะ เป็นต้นสำสา
ครับ
เป็นกระท่อม ตอน
พาสวด
โชคลาภเป็นที่พึ่งทางใจลูกหลานทุกคนตลอดปีตลอดไป คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา อ่ะ เสร็จแล้วก็กราบสามครั้งพร้อมกัน กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังนิมิตตัง
พุทธังนิมิตตัง
ธัมมังนิมิตตัง
ธัมมังนิมิตตัง
สังฆังนิมิตตัง
สังฆังนิมิตตัง
พุทธังนิมิตตัง
พุทธังนิมิตตัง
ธัมมังนิมิตตัง
ธัมมังนิมิตตัง
สังฆังนิมิตตัง
สังฆังนิมิตตัง
พุทธังนิมิตตัง
พุทธังนิมิตตัง
ธัมมังนิมิตตัง
ธัมมังนิมิตตัง
สังฆังนิมิตตัง
สังฆังนิมิตตัง
สาธุ
สาธุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ เสร็จพิธีทางศาสนากราบลาหลวงปู่ ขอให้วิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สวง เทวดาเดินดิน เทพเจ้าแห่งโชคลาภ ตามปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานทุกคนที่มากราบไหว้ขอพรหลวงปู่ ขอให้อยู่ดีมีแฮง ให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้มีความสุขความเจริญตลอดปีตลอดไป สาธุ
สาธุ
ขอให้หลวงปู่จงรับรู้ เทวดาฟ้าดินให้รับรู้ ฝากแม่พระธรณีให้เป็นสักขีพยานให้ลูกให้หลานทุกผู้ทุกคนที่มากราบไหว้ขอพร ให้อยู่ดีมีสุข ให้มีความสุขความเจริญทุกคน ให้อายุมั่นขวัญยืนร้อยหมื่นพันปี
ครับ ต้องไปตีฆ้องหม่องใดครับ
นี่ นี่ฆ้อง
อ๋อ ฆ้องนี่ คนนี้บ่ต้องตีเด้อนี่ ลูบก็ดังบักอย่างแฮงนี่
นั่นคนที่มีบุญวาสนาสูงส่งเนาะ
บ่ ตีแทน FC ผมที่ชมช่องนี้อยู่นะครับ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ร่ำรวย ร่ำรวย หลวงปู่สวงจงไปดลบันดาลให้ FC ผม แล้วก็ไปเข้าฝันให้ถืกเลขสองโตสามโตตรงๆ เด้อ สาธุ หนึ่ง สอง สาม
มาแบบนี้แหละ มาเสร็จกลับไปนอน
แล้วก็กดติดตาม ที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆ เลยครับ